ແຂວງ ຂັ້ນເມືອງ ບັນດານາຍບ້ານທີ່ເປັນເຈົ້າພາບຈັດງານບຸນໃນມື້ນີ້ ທີ່ມີໜ້າມາຮ່ວມ ທີ່ຮັກແພງແລະນັບຖື ສະນັ້ນກ່ອນພວກເຮົາຈະເຂົ້າເຮັດວຽກ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະເໜີໃຫ້ບັນດາທ່ານແຕ່ລະພາກສ່ວນສະເໜີຕົວເນາະ ເອີວ່າມາຈາກອ່າພີ່ນ້ອງ
ໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ຊື່ຄຳສິງ ກິງອາລຸນ ເປັນສິງล้อ เราเป็นประธานเขตหนึ่งกะเกี่ยมงานบุญมาปูมาเฮ้ยหรอ ดีใจเอ่อปีน้องไทยเฮาอยู่ไทยอยู่ทางเวียดนามที่ได้มาร่วมอิ่มร่วมมวลมามวลมาซื้อทั้งข้าพเจ้า ยินดีต้อนรับภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งขอบใจ
ເອີ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ປ້ານ້ອຍ ຂ້ອຍກໍຊິຮູ້ແລ້ວເນາະ ຄັນວ່າປ້ານ້ອຍແລ້ວຮູ້ໝົດທຸກຄົນແລ້ວ <laughs> ເອີ
ກໍດີໃຈຫຼາຍເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ເຊື້ອຕາ ເມືອງຫຼວງແທນ ນີ້ເປັນສິງວີເນາະ ດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ພົບພໍ້ກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ຜ່ານມາເຮົາກໍຂໍຍິນດີຮັບຕ້ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ສອງກ້ຳສອງຝ່າຍ ໄດ້ຊ່ອຍກັນຮັກແພງພວກຂ້ອຍເນາະ ປະເທດລາວປະເທດນ້ອຍ ຄົນກໍນ້ອຍເນຍ ຫົວໃຈກໍນ້ອຍບຸ <laughs> ຂໍເພິ່ງພາອາໄສພີ່ນ້ອງບ້ານໃຕ້ເຮືອນເໜືອຮັກແພງເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ຂອບໃຈ
ຂ້ອຍຊໍຈຽງ ອາລຸນ ລໍກຳໂດຍ ເປັນຫົວໜ້າໄຕ້ລຳແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ ເມືອງຫຼວງນ້ຳທາເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍຊໍຈຽງ ບຸນຮ່ວມຫຼ້າດົງສິນເປັນຜູ້ເຮົາເນາະ ແລ້ວກໍຊໍຈຽງ ซุ้มอายซุ้มปีกวงຫົວໜ້າໄຕ້ລຳນ້ຳທາເນາະ. เชียงพ่อแม่อายน้องจูฝูจูก้น อยู่ประเทศลาวประเทศไทย คอยอยู่ประเทศเวียดนาม คอยจื้อซองสิงเรื่อง คอยตั้งหน้าไต้ลำเดียนเบียนฝู
ดีเจ้าเนาะที่มาเห็นพี่น้องไต้ดำเฮาแขวงหลวงทาแล้วก็ไม่เวียดนามเฮาที่มาร่วมกันกระทมนะครับแล้วก็เจ้านะครับคือบุญเลิศเจ้าแก้วนะครับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพ้นเหนือ ประธานชมรมไทยทรงดำจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ตำแหน่งนายกสมาคมไทยทรงดำไทยดำประเทศไทย สิงห์ล้อน้อย นะครับวันนี้ก็หลายคน แต่ว่าจะคณะกรรมการชุดนี้ ก็ป้อหน้าป้อตากันแล้วโดยเฉพาะป่าน้อยนั้น ไป กับ เมืองไทยเวลาก็จะป้อกัน นะครับวันนี้ก็คิดว่าดีใจมากเตื้อแรก นะครับที่มางานบุญไตดำหลวงทา วันนี้ก็นำ ทีมงานหรือคณะผู้บริหารสมาคมไทยทรงดำประเทศไทย มาร่วมงานแล้วก็ที่ปรึกษา มาร่วมงานบุญไตดำเราก็มีนำคณะ นางรำหนาวอ่อนอ่อนกันเลย ปูนี้ขึ้นเวทีให้พี่น้อง ไต้ดำตัวโลกได้เบิ่งได้ชมได้เบิ่งกัน ก็อยากจะให้พี่น้อง นะทั้งแขวงน้ำท่าพี่น้องทั้งเวียดนามก็มีโอกาส นะครับไปไปไป เมืองเพชร เป็นเป็นงานใหญ่แล้ววันที่งานนั้นไต้ดำตั้งจังหวัดที่ต้องย่างกันเม็ดมาร่วมกันเมืองเพชร ก็อยากที่ให้ ไป นะครับรวม เจ้าลาวหามเจ้านั้นที่ห้าเมษายนเลยนั้นมีก็ดีใจเดี๋ยวอกดีใจแล้วก็ที่ได้ ร่วมงานกันคือว่ารักว่ามาอร่อยว่าโลดีว่านั่งสบายสบาย
ข้าพเจ้าชื่อนายลำดวนหงทอง เป็นนายกเทศมนตรี ตำบลบางกก อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่ปรึกษา ไทยดำประเทศไทย แล้วก็ ดีใจ ที่ได้มาปอพี่น้องไทยดำ หลวงน้ำทา
ผมผู้ช่วยอิทมันหลง กรรมการสมาคมไทยทรงดำไทยดำประเทศไทย ดีใจได้มาเยี่ยมยาม พี่น้องหลวงน้ำทาปีนี้ ปีที่แล้วนี่ผมก็ได้มาร่วมงานน้ำ และผมสิงห์ล้อ ครับสิงห์เดียวก็ ดีใจเวียดนาม ปีที่แล้วนี่ผมและคณะสมาคมไทยทรงดำก็ได้ไปเยี่ยมยาม
สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน ผมสทนรินทร์เสวี ก็ ลาวสิงสิงวีสิงวีกันก็ดีเจ้าที่มาบอพี่น้องลาวแล้วก็เราเวียดนาม ดีเจ้าก็ปีหน้าว่าจะมาอีกหรอ
ครับต้องขอสวัสดีพี่น้องไทยดำบ้านหลวงน้ำทา นะครับพี่น้องไทยดำเวียดนามผมผู้เยาว์อภิสิทธิ์วงศ์อุด เป็นเหรัญญิกของ สมาคมไทยดำไทยดำประเทศไทย ปีนี้ครั้งแรกที่ได้มา ก็ย้ำมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่มีโอกาสไม่มีเวลา เพราะว่ามีงานเอง วันนี้ก็ดีใจ พี่น้องไทยดำหลวงน้ำทาผม สิงห์ล้อกำตะกี้เห็นมีลุงคนหนึ่งสิงห์ล้อกำนั่นนะ
ครับสวัสดีพี่น้องหลวงน้ำทาแล้วก็พี่น้องไต้ดำเวียดนามกับผมสทมโนเชื่อหนองปรงจากจังหวัดสุพรรณบุรีมีโอกาสได้มาเยี่ยมยามพี่น้องหลวงน้ำทาแล้วก็พี่น้องไต้ดำจากเวียดนามผมรู้สึกว่าดีใจเลยมาปีนี้ก็เป็นปีแรก
สวัสดีฮาวหันพี่น้องทุกผู้ทุกคนผมเองก็คงไม่ต้องแนะนำเอแล้วก็เห็นหน้ากันเหือมาเหือก็ขอบเจ้าทุกผู้ทุกคนที่ต้อนรับครับ
ก็ขอเชิญบรรดาท่านร่วมพาเข้าสามัคคีพาเข้าสามัคคีอันนี้เป็นการจัดเพื่อต้อนรับ บรรดาท่านคณะผู้แทนมาแต่ไทยมาแต่เวียดนามมีหยังก็จะได้ร่วมกินร่วมดื่มน้ำกันแล้วก็จากนั้นก็จะได้พบกันม่วนซื่นเนาะ
ตกตกตกกินมาเลยขวัญเลยกินซาซาซาตากินปลา ตัวทั้งมากินเจ้าเกี่ยวทั้งแหงเกี่ยวมาก่อนเงินตกวันกินแล้วทั้งเมาเกี่ยวน้ำหอดที่เรานะที่เราเมื่อสิบวันน้องบ้าถึงวันทาเขกินตื้มคนกับลืมกิเลงบ่หอดคนก็ปวดเองเธอ
เออเป็นเฒ่าเป็นแก่ละหมันนะยืนเด้อพี่น้องเด้อเอาแห่งเด้อเอาแห่งเด้อเอาแห่งเด้อ
ลืมกินข้าวเต้าดาควนาพี่น้องอาลืมกินปลานางสาวตาซอน ซึมแข็งเหล่าหัวอ้อมเศษหัวปั้นตีเดินเจออะไรไปมาสามจืออันเวียดนามเหอมาถามลาวสังน้ำเก่งปลาลาวถามเวียดก็ซึ่งนาเก่งเก่าเมื่อเล้งเจ้าพี่น้องป้ายมังดินไทยเอ้ยก้อยสามกันเองโดยเรือนวงดินเสียว
คนเลยสายดามเฮาทุกคนเลยนะวันนี้ความเจ็บเล็กก็ยังเอาไหลความใส่ก็ยังมีจังก็สวนตอนนี้ไหลเอาใจสร้างก็สวนตอนนี้เป็นเอสร้างก็สวนตอนนี้ไหล
ขุนตั้งนางแต่ดับเล่าที่มัดแขนเนาะเออเออท่านแจ้งแบงมานี่เออคณะเผาแต่ดำเออขันแขวงหลวงน้ำท่าเออ แล้วก็มีเฒ่ามีแก่พ่อแม่ เออมามัดทุกทุกคนสามประเทศ เออ สามประเทศ
ไต้ดำเฮาในครั้งนี้นี้และตั้งหน้าให้คณะ ไทยสมาคมไทยทรงดำโดยท่านนายกบุญเลิศได้มอบเป็นเงินสดจำนวนหนึ่งแสนบาท เพื่อสนับสนุนในงานบุญนี้เนาะขอชมเชย ฮับ ฮับโดยท่านสมฮักเฮืองแพงอ่อนประธานเผ่าไต้ดำขันเมืองหลวงน้ำทา
เออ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  หลังได้หลังแอ่งนะ